เรียนฮอดมเจ็ดความตั้งใจไว้บ่นี่ เอออะเรียนเก่งๆเด้ออีหล่ะเด้อสิได้มีงานมีการทำบัดใหญ่มาเรียนไปเรื่อยๆเรียนไปโลด ออกมาก็เดือนได้เพิ่นเปิดเทอมอีหล่ะ
อีกเดือนเดียว
อีกเดือนเดียวบ่อืมได้แล้วบ่เครื่องเตรียมไว้อะหึ
เดี๋ยวน้าสาวซื้อให้
อืมยังบ่ได้อะเพิ่นสิซื้อให้
ยังโฮมเงินที่เขาให้
เออ ยังโฮมเงินอยู่อืมโฮมเงินไว้เดี๋ยวสิไปซื้อหยังแหน่บัดนี้
ซื้อปึ้ม ซื้อสอซื้อส้ง
เออโฮมเงิน
ซื้อซิ่น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนสุหมองสุบอนเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยตามเก่าตามเคยเนาะมาพ้อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยสบุญมาทั้งทงสบุญสิมาหาทางน้องเอมมี่เพิ่นพี่น้องเป็นครั้งแรกเนาะที่สบุญสิมาหาทางน้องเอมมี่เพิ่นเฮาก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเห็นแต่ช่องอื่นๆเพิ่นมากันเนาะมื้อนี้ก็สิเป็นครั้งแรกที่สบุญมาหาทางน้องเอมมี่เพิ่น แต่ว่ามามื้อนี้ก็เห็นทั้งเพื่อนน้องเอมมี่นี่ทางน้ำพี่น้องเอ้ยหรือว่าทางน้ำก๊อกนั่นแหละพี่น้องหรือว่าเจาะน้ำบาดาลเพิ่นกำลังอันทางกันอยู่เนาะสบุญก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาทางกันมื้อนี้สบุญบ่ฮู้ดอกเพราะว่ามื้อนี้มันเฮามาสบุญกลับมาจากบ้านน้องไอเดียพี่น้องเอ้ยก็เลยมาแวะมาทางน้องเอมมี่เพิ่นเห็นทางน้องเอมมี่นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยทางเห็นทางน้องพามีหยังเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยพากัน ในเคสน้องของพามีหรือว่าเคสไผเห็นในช่องของน้องพามีก็หลายๆช่องนั่นแหละมื้อนี้สาวบุญได้มีโอกาสมาสิเข้าไปหาทางน้องเอมมี่เพิ่นซะก่อนบ่ฮู้ว่ามีเจ้าของอยู่เรือนหรือบ่เนาะหรือว่าสิมีแต่คนมาทางน้ำก๊อกแม่นบ่พี่น้องเอ้ยไปพ่อแม่พี่น้องก่อนสิบ่เสียเวลาเข้าไปหาทางน้องเอมมี่ก่อนอื่นสาวบุญก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปและก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเอ้ยไปพี่น้อง สบุญสิพาทุกคนเข้าไปหาทางน้องเอ็มนี่มี่กันสะก่อนพี่น้องเอ้ยบ่เคยมาจักเทื่ออันนี้ก็เป็นครั้งแรกมามามานี่พี่น้องมาตามทงตามทางนี่แต่เก่าไปตามกลางบ้านกลางเมือง โอ้เขาเขาเจ้างามอีหลีนี่คือสิแม่นเพิ่นหยอดเอาเด้พี่น้องโอ้เพิ่นหยอดเอาพี่น้องเอ้ยพี่เขางามอีหลีเขาผู้ใดเด้เนาะอืมเพิ่นเจาะน้ำเจาะในอันนี้ อืม คือสิแม่นทางน้องพามีเพิ่นบ่พี่น้องเอ้ยโอ้โอ้สบายดีเด้อโอ้สบายเนาะตักแบบปั้นน้ำบ่ได้เอาน้ำมาเลยอยู่ให้นาเลย สบาย <laughs> โอ้เออเอาน้ำให้นาเลยปกติแกมาแต่ไกลเนาะวันนี้สบายเลยนี่ยังบ่ถึงง่ายวะนี่
ได้แน่แล้ว
เออใช้เจ้าของเพิ่นไปใช้ค่ะนี่คือบ่
โอ้โห
โอ้บ่เห็นคนบ่อ๋อ
ก็ลุงกัน
อ๋อแม่นบ่อืมยังจักท่อนแม่นเบิดบ่น่ะ
ที่ทอด
อีกสี่ท่อนเออตั้งแต่เช้าพุ่นบ่
เข้าโมงปลายแล้ว
ใครอยู่ทางหน้าฝนบ่แข็งเนาะคือเก่าว่ามันอยู่พื้นเนาะ <laughs> ดีแนวนึงเนาะดีบ่ได้เอาน้ำมาแต่ไกล
ปลายแต่ว่า
<laughs> เอาน้ำในไหนาเลยโอ้เดี๋ยวข่อยขอโตวไปหาน้องเพิ่นก็เด้ออ่าโดยโดยโอ้สบายเด้อเพิ่นทางน้ำพี่น้องปกตินี่สิใช้อันเพิ่นสิใช้แบบเอาใส่ถังมากับเปลืองน้ำแต่อันนี้ไหลมาเลยพี่น้องทางน้ำยามฝนก็สบายอีกแบบหนึงเนาะก็ดีใจนำทางน้องเอมมี่เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้ก็ท่อเพิ่นคือสิเตรียมไว้เลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ท่อเพิ่นเป่าเด้นี่อืมเบิ่งๆๆย่างเบิ่งทางเพิ่นนะไปเข้าไปใกล้เพิ่นดอกพี่น้องมันบ่มีเสียงเนาะโอ้คือผู้ใกล้เฮือนใกล้ซานแท้อันนี้ไปไปใส่เบิดเด้ผู้คนอันนี้อะสบายดีอีหล่าโอ้เจ้านี่บ่ซื้อน้องเอมมี่นะ
โดย
แม่เจ้าไปไสซะลูก
บ่จัก
เอ้าบ่จักจังได๋บ่แม่นเราไปทางใดคือบ่จัก
เลาบ่ได้บอก
เราบ่ได้บอกตอนนั้นเดี๋ยวอยู่อยู่บ่
อยู่
อืมป้าไปนั่งอยู่ผู้ป้าเข่าจะบ่งามแท้นี่หึ
โดย
โอ้คือเข่างามแท้แม่นเบิดนี่
ส่ำนี้แหละ
ตอนนี้อ้าวของไผเสียทางผู้
ของลุง ของ
โอ้
อา
ของเจ้านะเท่านี้อืมแม่ก็บ่อยู่อันนี้ปะละมานั่งทักทีป้ามันมีเสียงรถรบกวนพี่น้องเลยเอ้าน้องยังซะอันนี้น้องซี
สบายดีพี่น้อง
<laughs> มากับน้องซีพี่น้อง
น้องซี
น้องซีคนหล่อ
ลูกก็ได้
เคยเห็นอยู่บ่นี่บ่เคย
เคย
อ่าอีละเป็นตาฮักเลยบ่ซีเห็นแต่ในคลิป
บ่ในคลิปเคยคือว่าน้อยๆ
ในในคลิปคือยังน้อยอยู่มาพี่บักใหญ่ปกตินี่คนอยู่ในคลิปนี่สิใหญ่มันมาเห็นตัวจริงนี่น้อยแต่น้องนี่มาเห็นนี่บักใหญ่เด้นี่
แม่น ตัวจริงใหญ่เลย
อืมไปไปมานั่งพี่อีละโอ้ โอเค ว้าคือน้ำลายแท้ไปหาสอนน้ำฮวกบ่อีหล่ะ หึเคยอยู่บ่สอนน้ำฮวก อ่ะนั่งกับดีลูกอ่ะนั่งเลยเอาเกิบห้องดากแน่ลูก <laughs> เอ้ยเอ้ยจังซั่นแหละเฮานั่งกับเทนาบ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ย แม่เจ้าบ่อยู่บ่ลูก
โดย
อืมสิได้ยินเสียงอยู่บ่เด้บัดนี้ เพราะว่าเสียงรถดังบัดนี้อีหล่ะ จะอยู่กับแม่สองคนนี่
โดย
พ่อจะได้สะลูก
เลาเสียแล้ว
โอ้เจ้ามีเอื้อยมีอ้ายอยู่บ่
บ่มี
โอ้อยู่สองคนกับแม่เจ้า
โดย
โอ้ขออนุญาตเด้อพี่น้องเพราะว่าเฮาบ่เคยถามเนาะเพิ่นเสียแต่ดนนะบ่พ่อเจ้า
โดย
เจ้าเจ้าซันเห็นอยู่บ่พ่อเจ้านะ เสียแต่เจ้าทันได้เกิดผู้ แม่นบ่ จักปีแล้วเจ้านี่อีหล่ะ
แปดปี
แปดปีโอ้คือใหญ่แท้ซะ ว้าเป็นชาวแล้วแปดปีนี่เป็นตาฮักพร้อม อืม น้องไอเดียจักปีเนาะเจ็ดปีบ่น้องไอเดียนี่ แต่น้องเอมมี่นี่แปดปีว่าซั่นเจ้าเข้าโรงเรียนอยู่บ่ล่ะ
ค่ะ
เจ้าเข้าโรงเรียนห้องใดลูก
ป.สอง
ปสอง
โดย
โอ้ ตอนนี้เพิ่นปิดเทอมเนาะล่ะ
โดย
อีหล่ะเรียนเก่งบ่ เขียนได้แล้วบ่ชื่อเจ้าของ
เรียนได้แล้ว
โอ้แสดงว่าเก่งเด้เข้าปสองเขียนชื่อเจ้าของได้นี่เขียนชื่อแม่ได้เป็นอยู่บ่ อืมแม่เจ้าชื่อหยังคันเขียนเป็น
ชื่อ ชื่อพิม
ชื่อพิมพ์อ๋อเจ้าชื่อเอมมี่
โดย
เจ้าน่ะบ่ได้มีมีเอื้อยมีน้องมีแต่เจ้ากับแม่โอ้ อันนี้น่ะเป็นน้าเจ้า
โดย
แต่เพิ่นแบ่งกันกับลุงสิบ่
โดย
โอ้ลุงเพิ่นปันให้เฮ็ดแบบนี้บ่ล่ะ
แม่ แม่ตู้เพิ่นแบ่งให้
โอ้แม่ตู้แบ่งให้
ผู้ละคน
อ๋อเจ้าก็เลยอยู่กับแม่เจ้า
โดย
อันนี้น่ะเป็นเฮือนของเจ้าหรือว่าเถียงนาอีล่ะ
เรือน
เฮือนเอ้า แต่ก่อนอยู่ไสซะแต่กับพ่อน่ะ
อยู่นี่
อยู่นี่
โดย
โอ้เฮือนเพิ่นบ่ โอ้เฮือนของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย อืม โอ้โอ้โอ้ อยู่กับแม่ นาเจ้านี่เฮ็ดแต่ละปีได้หลายสอบบ่ล่ะ หึ
สองสอง
ได้สามสอบ
สองสอง
สองสอบเอาเข้าจักให้ได้สองสอบนี่
ก็ ทาง
อืม
ยาวไปฮอด
แม่นบ่ได้เข้าสองสอบได้สองร้อยสิบ่จัก สองสอบไปได้สองสอบ ยกมือขึ้นเบิ่งดู
บ่จัก เห็นแม่ตู้บอก
แม่ตู้เว้าอืมบ่แม่นซาวสอบสิบ่อีหล่ะ อืมอยู่กับแม่สองคนนอนอยู่นี่ บ่ย้านบ่เฮือนต่ำซ้ำ หึมีไฟฟ้าอยู่บ่
มี
มีแล้วบ่ไฟซื้อไฟฟ้ามาให้นะ
บ่าวพามี
เอ อบ่าวพามีแน่ก็ดีแหละมีไฟฟ้าแหละดีใจนำแหละน้ำก๊อกก็สิได้แหละ อืม อยู่กับแม่สองคน แม่บ่ได้บอกว่าไปไสเพิ่นไปดำนาจ้างว่าจักอีหล่ะบ่แต่เช้าเด้เพิ่นอยู่อยู่บ่
น่าสิแม่น เพิ่นไปตั้งแต่เช้าเช้า
อ๋อไปตั้งแต่เช้าๆเอาเจ้าอยู่คนเดียวนี่
โดย
เจ้ากินข้าวกับหยังซะลูก
กินข้าวกับปลากระป๋อง
ข้าวกับปลากระป๋อง
โดย
อืมเอาเจ้าไปนั่งกินอยู่ไสเฮือนก็แม่ใส่กระเจเลย
เลายัง เลากินข้าวก่อนเลาจั่งไป
เออเอาตอนนี้เด้ถ้าเจ้าบ่ได้อยากข้าวบ่
เลากินแล้ว เรากินนำลุงเรา
อืม เจ้ากินนำลุงอืมน้องก๊อกก็ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเจ้ามีโทรศัพท์อยู่บ่โอ้เราว่ามีโทรศัพท์เราว่าเบิ่งโทรศัพท์แม่เจ้าเด้ซะมีบ่แม่เจ้าบ่มีอืมแม่ไปหาดำนาจ้างอีหล่ะเอออามื้อนี้มีคนมาหาเล่นนำหลายอยู่บ่มื้อนี้หึ
ก็มีแต่บ่าวพามี
มีแต่อ้ายพามีบ่อืมอันนี้เด้อสิบอกเด้ออันนี้แม่บุญเด้อนี่คันมีไผมาเล่นนำแม่บุญเด้อกับบ่าวศรีว่าสิเด้อนั่นล่ะบ่าวศรีข้อยไปเทื่อทำอิฐเด้มาหาเจ้านี่บัดข้อยมาเทื่อสองย้านเจ้าจำบ่ได้หั้นดอกอืมอันนี้บ้านหยังอันนี้
หึ
บ้านเจ้านี่บ้านหยัง
บ้านโนนยาง
โอ้บ้านโนนยางเมืองหยังจักบ่เมืองหยังบ้านโนนยาง
จ้ะ
เอ้าแล้วว่ารู้จักทักเทื่อไปลงป่าเพิ่นถามอีหล่าเจ้าอยู่บ้านใดเด้เจ้าสิบอกแนวใดซะบ้านใดเมืองใดเจ้าอยู่เจ้าก็บอกเพิ่นหาอยู่บ้านโนนยางเมืองอุทุมพรนั่นแหละแขวงสะหวันนะเขตจื่อไว้เด้อบ่แม่นสิรู้แต่บ้านเดะรู้จักเมืองพร้อมแขวงพร้อมอืมเจ้าเคยไปหาเห็ดอยู่บ่กับแม่เจ้าไปแล้วบ่มื้อนี้อืมพากันออกมาอยู่นี่แต่โดนแล้วบ่อีหล่ะ
โดนแล้ว
ได้จักปีแล้วออกมาอยู่นี่
ก็สี่ห้าปีแล้ว
จักอยู่บ่สี่ห้าปีแม่นบ่สี่ห้าปีปลูกกระต๊อบนี่คือยังใหม่อยู่
แม่นวลเลาปลูกใหม่
โอ้สาวนวลบ่สาวนวลชวนชื่นนั่นบ่โอ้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 สาวนวลเพิ่นมาปลูกให้เจ้าแต่กี้เจ้าอยู่นำแม่เฒ่าแบบนี้บ่ล่ะ
บางเทื่อก็มาอยู่นำแม่
เออบ่แล้วแต่เจ้าแต่สาวนวลทันได้มาปลูกเรือนอันนี้ให้หั้นใดเจ้าอยู่นำไผซะ
อยู่นำแม่ตู้
โอ้อยู่นำแม่ตู้หลังจากสาวนวลมาปลูกให้แล้วก็เลยพากันออกมาอยู่นี่แบบนี้บ่ล่ะ
โดย แต่กี้มันสิบ่มีอันน่ะ
อืม หือ
สิบ่มีปากกะตูแล้วก็บ่มีอันน่ะ แล้วสาวนวลก็ซื้อแผ่นกระจะแล้วก็ปากกะตูแล้วก็บานพับมาให้
อืมก็เลยพากันออกมานอนอยู่พี้บัดนี้
โดย
โอ้ ตอนนั้นน่ะนอนอยู่นำแม่ตู้ บัดนี้ก็เลยสาวนวลเฮ็ดให้ก็เลยออกมานอนอยู่พี้บ่ล่ะ
โดย
โอ้ โดยโดยโดย อืม อยู่กับแม่สองคน โอ้ แม่เจ้าก็บ่ได้เอาผัวใหม่เลยบ่ล่ะ บ่ได้มีพ่อใหม่ อืม อยู่กับเจ้าสองคน
โดย
อืม เราก็เลี้ยงลูก เรามีลูกสาวเป็นตารักพี่น้องเอ้ย เราก็บ่เคยมาจักเทื่อ เป็นครั้งแรกที่มาหาทางน้องเอมมี่เพิ่น เบิ่งเดี๋ยวแม่บุญสิไปเอาหมากนั่นมาให้กินก่อนเด้อล่ะเด้อ ถ่าอยู่นี่เด้อ โดย ตัง อ่ะ อีหละหมากลิ้นจี่กับข้าวจี่
ใจ
โดย อ่า ไปกินได้ละเด้อ อืม อืม ไปเบิ่งในโกในในคลิปน้อยเลยพี่น้องมาเบิ่งอีหล่าใหญ่ไวอีหลีแปดปีก็บ่ใหญ่ อืม เรียนได้ปสองพี่น้องเอ้ย เรียนไปเรื่อยๆเนาะล่ะเนาะพู้นล่ะเรียนกะในใจเจ้าสิเรียนฮอดห้องใดเจ้าคิดกะสิเรียน
ม.เจ็ด
เรียนฮอดมเจ็ดความตั้งใจไว้บ่นี่ เอออะเรียนเก่งๆเด้ออีหล่าเด้อ สิได้มีงานมีการทำบัดใหญ่มา เรียนไปเรื่อยๆ เรียนไปโลด ออกมาก็บ่มีแนวเฮ็ด เรียนหนังสือให้มันเป็น เราเรียนจบแล้วเรามีงานเฮ็ดงานทำไปทำงานไสก็ไคแหน่มันก็ได้เงินเดือนแพง เด้อ อยู่นำแม่เด้แม่เจ้าบ่มีผู้อยู่นำ อ้ายก็บ่มีเอื้อยก็บ่มีอยู่ผู้เดียวว่าซะ ก็บ่ทางเพิ่นอาจสิไปดำนาจ้างติอีหล่าเอ้าเจ้าคือบัดนี้คันแม่เจ้าสิไปไสเจ้าถามเด้อแม่เจ้าไปไสว่าสิเด้อ มันก็บ่จักแหล้วแม่ไปไสถึงเทื่อโจรจับแม่ไปก็ บ่รู้แหล้วนี่ว่าอีหล่า ถึงเทื่อโอ้ยโจรจับแม่เจ้าไปแหละ เจ้าสิไปตามหาทางใดบัดนี้ถามว่าบ่จักทางแม่ไปอะนั่งอยู่ดีๆลูกอย่าพาดิ้นขี้ดิน อืมนั่งอยู่ดีๆเด้อ อืม แต่ละมื้อคันแม่สิออกไปไสเราต้องถามว่าแม่เจ้าสิไปไส บ่แม่นว่าบ่รู้ทางเพิ่นไปเดะ บ่ถูกเพิ่นโจรจับเพิ่นไปบ่มีไผช่วยได้เดะเจ้าบ่รู้ทางเพิ่นไป แต่ละมื้อเดะสาเพิ่นอยู่อยู่บ่
บางเทื่อเลาก็ไปดำนา บางเทื่อเลาก็อยู่
อืมเห็นบ่ลางเทื่อก็ไปวานนี้ได้ไปบ่วานนี้
บ่ได้ไป
วานนี้บ่ได้ไปมื้อนี้น่ะไปแต่เช้าพู้น
โดย
อืม จักเป็นหยังพี่น้องเอ้ยเสียงมันไมค์สะบุญบัดสะบุญเว้าบ่คือดังบัดทางอันน้องบ่คือว่าเว้าค่อยมันเป็นหยังน้อพี่น้องเอ้ยมีปัญหาแล้วบ่เด้บัดนี้ หรือว่าเป็นนำมันเสียงแม่บุญดังเลยเสียงบ่ได้ยินเสียงอีหล่าบ่ <laughs> บ่ล่ะเอ้ออยู่กับแม่ เดือนหน้าบ่เดือนใดเพิ่นเปิดเทอมอีหล่ะ
อีกเดือนเดียว
อีกเดือนเดียวบ่อืมได้แล้วบ่เครื่องเตรียมไว้อะหึ
เดี๋ยวน้าสาวซื้อให้
อืมยังบ่ได้อะเพิ่นสิซื้อให้
ยังโฮมเงินเขาให้
เออ ยังโฮมเงินอยู่อืมโฮมเงินไว้เดี๋ยวสิไปซื้อหยังแหน่บัดนี้
ซื้อปึ้ม ซื้อสอซื้อส้ง
เออโฮมเงินไว้เดี๋ยวสิไปซื้อปึ้มซื้อซอ
ซื้อซิ่น โดย
อ๋อคันมีผู้เอาให้ได้ก็สิโฮมไว้บัดนี้บ่ล่ะ
โดย
อืมซื้อซิ้นซื้อเสื้อขาวบ่ลูก
โดย
แล้วซื้อปึ้มซื้อบิกซื้อซอเนาะลูกเตรียมเข้าโรงเรียนในเดือนหน้านี่บ่
โดย โดย
เดือนเก้าบ่เพิ่นเข้าโรงเรียนเนาะ
เดือนแปด
เดือนแปดบ่เดือนหน้านี่คือสิไวแท้เดือนแปดสองคนนี่บ่อืมอือๆตั้งใจเรียนเด้อโอ้เพิ่นน่ะสิเตรียมเงินซื้อใบซื้อปึ้มซื้อซอเข้าโรงเรียนปึ้มจักหัวเข้าปสามนี่
ฮะ
จักหัวปึ้มนะซื้อนี่
ก็ปึ้มเดียวหั้นแหละ
ปึ้มเดียวอืมปึ้มเดียวจักพันเพิ่นขายได้บ่สิบพัน
ประมาณอยู่ในโรงเรียนเลา เขาขาย ประมาณสามพัน
สามพันกีบบิ๊กได้ซะบัดนี้
บิกก็
โอ้
สองพัน
บิ๊กสองพันปึ้มสามพันพอดีเลยบ่น่ะฮะเอาหัวเดียวนะอืมบัดสิ้นเสื้อได้ซะบัดนี้ <laughs> อันปึ้มสิพออยู่สิ้นเสื้อนี่แหละเนาะล่ะเนาะเออสิ้นเสื้อนักเรียนก็สิแพงอยู่พี่น้องเอ้ยเสื้อก็จักว่าตัวละร้อยพุ่นบ่จักตัวละร้อยบาทบ่เสื้อขาวบ่สิ้นอีกบัดนี้สิ้นก็ประมาณ ประมาณร้อยห้าสิบประมาณร้อยห้าสิบบาทสิ้นแม่นบ่อืมจักบ่จักบ่เออแล้วก็เสื้อขาวก็สิประมาณร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยเพราะว่าของมันขึ้นช่วงนี้เนาะโอ้โดยโดยมื้อนี้ก็แวะมาหาน้องเอมมี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเสียงน้องก็อาจสิเบาแหน่จักหน่อยเด้อจักสิแม่นเป็นนำคนเว้าค่อยหรือสิเป็นนำไมค์สะบุญก็บ่ฮู้พี่น้องก็อาจสิว่าสิแก้ไขใหม่อยู่เนาะอ่ะทางแม่บุญเอาเงินไว้ให้เจ้าซื้อปุ้มซื้อซอหรือซื้อขนมก็ได้เด้อซะเด้อล่ะเด้อ
จ้ะ ได้
อืมโดย ตั้งใจเรียนเด้อล่ะเด้อเป็นเด็กดีต่อไปเด้อขยันหมั่นเรียนตั้งใจเรียนเก่งๆเบิ่งแยงแม่ตัวเองเด้อบ่มีพ่อเจ้าก็เบิ่งแม่เจ้าเฮ็ดหยังก็ซอยแม่เด้ออีหล่ะเด้อบ่แม่นว่าให้แม่เฮ็ดผู้เดียวได้ลกหญ้าลกซอยอยู่บ่หญ้านำข้าวนี่
เลาบ่ได้โลก
บ่ได้มีหญ้าบ่อืมคันแม่ลกก็ลกนำแม่แหละคันแพงแม่ซอยแม่ซอยแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้ออ่ะจั่งซั้นแม่บุญสิกลับก่อนเด้อบัดนี้มื้อหน้าเด้อสิแวะมาเล่นนำใหม่เด้อลูกเด้อโดยอ่ะให้อีหล่าอยู่ดีมีแรงเป็นคนฮู้ผู้ดีของแม่เด้อลูกเด้อโดยอ่ะสบายดีลูกโดย โอ้ย อันนี้ก็เฮือนของเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยบ่มีทางต่อออกเลย อืมทางน้องเพิ่นว่าทางสาวนวลมาอันนั้นให้แล้วก็ซื้ออันมาให้อันนี้ก็คือเฮือนของน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเราก็ได้มาคุยกับเพิ่นน้องเพิ่นก็เป็นตาฮักพี่น้องเนาะโอ้ยทางน้องเอมมี่เราบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเป็นครั้งแรกที่มาหาทางน้องเพิ่นนี่ก็สิฮ้อนแดดแหน่เด้อพี่น้องแล้วก็แสงมันก็สิร้อนเนาะภาพก็อาจสิบ่แจ้งบ่นั่นพี่น้องเอ้ยโอ้นาเพิ่นทางนาญาติพี่น้องเพิ่นแหละบ่ได้ดำเพิ่นหว่านเอาเพิ่นว่า พาก็มาหาทางน้องเพิ่นเป็นครั้งแรกพี่น้องเลยเนาะจั่งใดสะบุญก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สะบุญเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วพ่อแม่พี่น้องพ้อกันในคลิปหน้าเด้อสบายดี